880สองขาใหญ่เทนเนอร์ความหนาหนึ่งมิลลาเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับหนาคุ้มเหนียวยังไงอา่าเดี๋ยวดูนะครับขณะการโค้งงออับคว้างแรงเหยียบครับี880สองขาใหญ่เทนเนอร์ความหนาหนึ่งมิลลาเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ ปีแปดแปดหลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับหยุดรอบนะครับหยุดใส่ใสใสกล้องโอเคครับปีแปดแปดสองลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ โอเคผ่านครับที่แปดแปดสามลายเฉพาะตัวหลังหน้าตานี้ครับผ่านครับแปดแปดสี่ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตันนี้ครับผ่านครับแปดแปดห้าลายเฉพาะตัวหลังหน้าตนนี้นะครับ สบัดข้อมือเยอะๆนะครับในทุ่นสองขาหมดหัวเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปส่านคว้างไทยคลิปก่อนเล่นนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มพิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับกำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับต่อมานะครับนิ้วโป้งมาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับนะครับทีนี้เราจะจับบูมมาแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับโคลเล็บโคลเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคลเล็บนะครับจะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมแมลงมาให้ติดฝังมือเลยครับหักข้อมือขึ้นนะครับตั้งศอกให้ศอกให้ตั้งฉากขนาดกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปลาลูกดอกนะครับ ก่อนว้างนะครับจับล,ลุวม well, ๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกลุวมๆไว้ด้านที่ติดหลังมือนะครับข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปลาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้ข้อมือหักมันแบบนี้นะครับการคว้างสบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับสะสบัดให้ขมุลรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเราเดียวแล้วมืออะไรจะเลี้ยวกลับนะครับอย่ากว้างออกตัวแนวโนนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะคะ